สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแอนในหน่วยการเรียนรู้ประสาทสัมผัส สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ตามองเห็นสิ่งใดบ้าง ซึ่งมีจุดประสงค์การเรียนรู้คือ 1. เพื่อให้เด็กรับรู้สิ่งต่างๆด้วยการมองเห็น 2. เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของตาและการใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม สำหรับวันนี้ครูมีคำคล้องจองตามาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มาอ่านตามคุณครูกันเลยค่ะ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนูนั่งมองดู หมูหมากาไก่ มองใกล้มองไกล มองไปรอบข้าง มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลัง หนูเห็นทุกอย่าง ด้วยตาหนูเอง ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องประสาทสัมผัส และประสาทสัมผัสแรกที่เราจะมาเรียนรู้กัน ในวันนี้ก็คือตา ตา E Y E I ตา เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ E Y E I ตา ตาเป็นหนึ่งในประสาทสัมผัสทั้ง 5 มีหน้าที่ในการดูสิ่งต่างๆรอบตัว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ